การช่วยเหลือคนอื่นมันก็เป็นเรื่องดีนะครับแต่ถ้าจะให้ดีมากกว่าเราก็ควรช่วยเหลือเป็นบางเรื่องนะครับเพราะว่าเขาเองจะได้มีการพัฒนาตัวเองด้วยนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกของเรากำลังนั่งทำบัญชีรายรับรายจ่ายอยู่แล้วสักพักหนึ่งก็เป็นน้องชายเดินเข้ามาสีหน้าก็ค่อนข้างจะเครียดนิดนึงนะครับนางเอกของเราก็เลยได้ถามว่ามีอะไรหรือเปล่าทางด้านน้องชายก็เลยได้เล่าให้ฟังนะครับว่ามันติดหนี้มาเฟียเจ้าใหญ่ซึ่งใครๆก็รู้จักมาเฟียกลุ่มนี้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะโหดแต่ทางด้านนางเอกของเราก็ไม่ได้รู้สึกตกใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าน้องชายชอบเป็นหนี้แบบนี้เป็นประจำเธอเองก็เลยได้พูดปลอบใจน้องชายไปนะครับว่าทุกทีนายก็ยังหามาใช้ได้เลยแต่น้องชายก็ได้บอกนะครับว่าคราวนี้มันไม่เหมือนรอบก่อนเพราะว่าตอนนี้มันหนี้ก้อนใหญ่มากถ้าผมหาไม่ทันเดือนนี้ผมตายแน่ๆนางเอกของเราก็เลยได้เสนอไปนะครับว่าถ้าเกิดหาไม่ทันจริงๆเราก็ไปขอผ่อนผันเขาสิถ้านายไม่กล้าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะพาไปคุยทางด้านน้องชายก็เอออด้วยนะครับเพราะว่ามันเองก็มองไม่เห็นหนทางก็คือนางเอกอาศัยอยู่กับน้องชายแค่2คนนะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งคู่นางเอกของเราก็เลยต้องเป็นผู้นำครอบครัวนะครับเธอเองก็ลาออกจากโรงเรียนแล้วก็มาทำงานพาร์ทไทม์ส่งน้องเรียนแต่ว่าน้องเนี่ยก็ไม่เอาไหนนะครับมันทำตัวเกเรจนสุดท้ายมันเองก็ไม่ได้เรียนหนังสือต่อเช้าวันต่อมานางเอกกับน้องชายก็เข้ามาขอผ่อนผันกับเจ้าหนี้นะครับพอมาถึงทั้งสองคนเนี่ยก็รีบขอโทษนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าเขาเองก็ยังเป็นเด็กอยู่ให้โอกาสเขาหน่อยนะคะให้เขาทยอยผ่อนคืนก็ได้พอทางเจ้าหนี้ได้ยินนางเอกของเราขอร้องมาแบบนั้นมันเองก็เลยได้บ่นให้น้องชายนางเอกของเราว่านายเนี่ยเป็นคนโชคดีมากเลยนะพี่สาวใจดีอาสามาช่วยเคลียร์ด้วยแต่ทำไมตัวนายทำตัวไม่เอาไหนขนาดนี้ทางด้านน้องชายนางเอกของเราก็ไม่ตอบนะครับหลังจากบ่นให้น้องชายนางเอกของเราเสร็จเรียบร้อยทางด้านเจ้าหนี้ก็เลยเดินเข้ามาหานางเอกแล้วก็ได้บอกว่าเธอทั้งใจดีทั้งเป็นคนสวยขนาดนี้ทำไมน้องชายเธอทำตัวไม่น่ารักขนาดนี้เอาอย่างนี้ละกันถ้าเธอยอมมาอยู่บ้านฉัน10 วันคอยเติมเต็มความสุขให้ฉันหนี้ทั้งหมดฉันจะยกให้พอทางด้านน้องชายได้ยินข้อเสนอแบบนั้นมันเองก็รีบบอกนางเอกของเรานี่ครับว่าอย่าไปรับข้อเสนอนะครับแต่พอเจ้าหนี้ได้ยินน้องชายห้ามมาแบบนั้นมันเองก็เลยได้จัดการลงไม้ลงมือน้องชายนางเอกของเราไปนิดนึงจนนางเอกของเราก็รู้สึกหวั่นใจนะครับเธอเองก็เลยได้บอกว่าฉันขอเอาไปคิดคืนนึงก่อนนะคะจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้ขอตัวกลับบ้านนะครับพอตกมาตอนดึกนางเอกของเราก็มานอนคิดอยู่นะครับว่าเธอจะเอายังไงกับเรื่องน้องชายแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นน้องชายเดินเข้ามาหานางเอกของเราแล้วก็ได้บอกว่าพี่ไม่ต้องไปรับปากเขานะครับเดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะจัดการเองครับนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าเงินเยอะขนาดนั้นนายจะไปหาที่ไหนทางด้านน้องชายได้ยินแบบนั้นมันเองก็นั่งร้องไห้เลยนะครับนางเอกของเรายิ่งรู้สึกสงสารนักเช้าวันต่อมานางเอกของเราก็เข้ามาที่บ้านเจ้าหนี้นะครับพอมาถึงทางเจ้าหนี้ก็เลยได้ถามว่าเธอจะเอายังไง นางเอกของเราก็เลยได้ถามย้ำนะครับว่าคุณจะยกหนี้ให้ทั้งหมดเลยใช่ไหมทางด้านเจ้าหนี้ก็รีบตอบเลยนะครับว่าแน่นอนอยู่แล้วฉันจะยกให้ทุกบาททุกสตางค์แต่ก็ต้องตามสัญญานะว่าจะอยู่ที่นี่10 วันนางเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นทางด้านเจ้าหนี้ก็เลยขออนุญาตยึดโทรศัพท์นางเอกซึ่งนางเอกของเราก็รีบยื่นให้นั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับแล้วหลังจากที่กินเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับทางด้านเจ้าหนี้เนี่ยก็ให้นางเอกของเราไปทำงานบ้านรวมถึงดูแลในเรื่องของการอาบน้ำด้วยนะครับซึ่งตลอดเวลา10 วันที่นางเอกของเราอยู่ที่นี่เธอเองไม่ได้พักเลยนะครับทางด้านเจ้าหนี้เปิดอันติอยู่ตลอดเวลา10 วันต่อมาทางด้านน้องชายนางเอกของเราก็เข้ามาที่บ้านเจ้าหนี้นะครับพอมาถึงมันเองก็ได้บอกว่าวันนี้มันครบกำหนดแล้วนะครับผมจะมารับพี่สาวของผมทางด้านบริการหน้าบ้านก็เลยได้พาน้องชายนางเอกของเราเข้ามาพอมาถึงมันเองก็ได้บอกกับเจ้าหนี้นะครับว่าผมมารับพี่สาวผมครับทางด้านเจ้าหนี้ก็ไม่ได้ตอบนะครับจูงนางเอกของเราออกมาซึ่งสภาพนางเอกของเราก็ดูเหมือนจะไม่ไหวนะครับจนทางด้านน้องชายก็ตกกระจายจนร้องไห้แล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ